สวัสดีครับ จากเพจร้านช่างหนุ่มนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบไอ้ฝาของ CB ตัว 500X นะครับ ผมบดวาล์วอะไรล้างเรียบร้อยแล้ว แต่ซีลวาล์วแล้ว ก็เลยทำคลิปไว้ดีกว่านะครับเผื่อเพื่อนๆหรือน้องๆได้ เป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับประกอบขั้นตอนในการประกอบนะครับ ครับผมตอนบดวาล์วครับ เนื่องจากมันมีอยู่ 4 ตัวใช่ป่ะครับ ก็ผมจะนับจากนี้เป็น1นะครับ1 2 3 4ก็ หากล่องใส่ไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ต่อไปตอนที่เรา จะเลือกมานะครับ ก็แยกชุดนี้ไว้นะครับ เขียนแล้วก็อย่าลืมเรื่องการวัดค่าซิมวาล์วด้วยนะครับ ตอนรื้อ ประกอบจะได้ไม่ยาก เก็บ1ตัวนะครับ
เออ
6,000
ใช่พี่แค่ผสมหม้อน้ำ
หม้อน้ำอ่ะแม่ง
ผมก็บอกมันแล้วว่ามึงคิดดีๆนะมึงเล่นนินจาคาวาอะไรมันแพงพี่ผมอยากได้ นี่ของคันไหนพี่ X Max อ๋อ
นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทำฝั่ง ที่ ID ก็เหมือนกันนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วก็เดี๋ยว เช็ควาล์วตั้งวาล์วนะครับ โอเคนะครับ ไงฝากติดตามด้วยครับ